ทรูปนั้นชอบอัดเทปธรรมะผู้สั่งสอนผู้คนที่มาฟัง ต้อมนั่งลงกับพื้นในมุมห้อง และนำเครื่องเล่นเทปเก่าที่เขาเจอในห้องเก็บของมาต่อ สายไฟยาวๆพาดผ่านพื้น พอเปิดเครื่องก็ได้ยินเสียงครางเบาๆของลำโพงโบราณ จากนั้นเสียงเทปก็ดังขึ้นมา เป็นเสียงธรรมะที่ฟังแล้วรู้สึกสงบ แต่มันกลับไม่ปกติเท่าไหร่ เพราะเสียงธรรมะนั้นแหบแห้ง และแทรกเสียงสะอื้นเบาๆเข้าไปด้วย ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังพูดธรรมะด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด เสียงในเทปพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง จงตั้งใจฟังธรรมะนี้ให้ดี อย่าทำบาป อย่าประมาทในชีวิต เพราะทุกคนล้วนต้องพบกับความตาย ไม่มีใครหลีกหนีไปได้ แต่จงรู้จักปฏิบัติตนให้ถูกต้อง เพื่อจะได้ไม่หลงทางในที่สุด ต้อมนั่งฟังอย่างตั้งใจและพยายามจับใจความในเสียงแหบแห้งนั้น แต่แล้วเมื่อเทปเล่นไปจนเกือบจบ เสียงธรรมะก็เริ่มแผ่วลง และในที่สุดก็เงียบไปพร้อมกับเสียงที่แทรกเข้ามาคือ เสียงที่เหมือนพูดชื่อของคนฟังด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด เสียงนั้นพูดขึ้นว่าต้อม ต้อมสะดุ้งทันที